สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Arida Yingsamer สาขาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสาธิตการสมัคร Gmail นะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า Gmail นะคะ แล้วก็มาคลิกตรงสมัคร Gmail เลยนะคะ ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรานะคะ เพื่อกรอกข้อมูลในการสมัคร Gmail นะคะ เราก็ใส่ชื่อของเราไปเลยนะคะ เลือกชื่อผู้ใช้นะคะ สร้างรหัสผ่านนะคะ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะคะ ใส่วันเกิดนะคะ เดือนเกิด ปีคศ แล้วก็ระบุเพศด้วยนะคะ แล้วเราก็มาดูอักขระตรงนี้นะคะ ว่าคือเลขอะไร จากนั้นเราก็พิมพ์ตามเลยนะคะ แล้วเราต้องมาคลิกยอมรับตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ เราก็มาใส่หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ เลือกประเทศไทยนะคะ แล้วก็มาคลิกทำต่อเลยนะคะ สักครู่ข้อความก็จะเข้าไปที่โทรศัพท์ของเรานะคะ เพื่อจะเอารหัสมายืนยันค่ะ รอประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ข้อความก็จะเข้าไปที่โทรศัพท์ของเรานะคะ ค่ะ เราก็ได้รหัสมาแล้วนะคะ เราก็มาพิมพ์ใส่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มากดทำต่อเลยนะคะ ค่ะ ระบบก็กำลังประมวลผลอยู่นะคะ เราก็ต้องรอสักครู่นะคะ ค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เรานะคะ เพื่อให้เราใส่รูปภาพ ค่ะ เราจะใส่ตอนนี้หรือว่าจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็กดขั้นตอนถัดไปเลยค่ะ ค่ะ การสมัคร Gmail ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ จะเห็นว่าการสมัคร Gmail ก็ไม่ได้สมัครยากอะไรนะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอการสมัคร Gmail เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ